กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผม MEE POOH NP Review อีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะมาแบบเห็นหน้ากันเลยนะวันนี้นะเป็นหน้านะครับผมโอเคตรงนี้นะคุ้นๆไหม <laughs> ตรงนี้ก็คือตรงที่ผมเล่นกีตาร์นะครับผมเล่นกีตาร์ไปด้วยนะครับผมโอเคมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าวันนี้นะฮะผมมาทำคลิปฉลองครบหนึ่งร้อย Subscriber ช่อง MEE POOH NP Review ครับผม ก็เป็นคลิป <laughs> ที่ฉลองครบหนึ่งร้อยนะฮะบางคน บางคนบอกหนึ่งร้อยอะไรวะหนึ่งร้อยนี่เป็นความภาคภูมิใจของผมแล้วนะเพราะว่าผมทำคลิปมาก็นานแล้วนะคนติดตามก็ เพิ่มขึ้นมั่งลดลงบ้าง <laughs> เพิ่มขึ้นมั่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะมาทำมาหกปีแต่ผมทำถี่ผมไม่ค่อยได้ทำอ่ะตอนช่วงแรกๆก็คือผมจะทำแค่เล่นๆเฉยๆแล้วทีนี้มีคนติดตามมาเยอะแล้วก็มียูทูบเบอร์ นะฮะมียูทูบเบอร์มาบางคนนะฮะมาทักมาหาผมแล้วผมก็มีแรงบันดาลใจที่จะทำต่อไปจนตอนทุกวันนี้นะฮะผมถึงร้อย subscribe แล้วก็ยินดีกับผมด้วยนะฮะผมโอเค ก็ภูมิใจฮะที่ได้ร้อย subscribe ยังไม่ถึงแสนยังไม่ถึงพันนี่เราก็ภูมิใจแล้วนะเพราะว่าผมทำมาสิบปีแล้วก็ผมจะมีโอกาสพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะฮะผมอย่าถอยฮะก็สิ่งที่เรารักและสิ่งที่เราชอบนำมาเป็นประสบการณ์ชีวิตแล้วก็ทำให้ผู้คนชื่นชอบและสนุกกันได้นะครับผมโอเคเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าโอเควันนี้ผมมาทำคลิปเกี่ยวกับ Mask Rider ในอดีตที่ผมเคยได้รีวิวไม่ใช่ไม่รีวิวก็คือเป็นวิปวิดีโอสั้นวิดีโอสั้นที่ผมเคยถ่ายไว้ตั้งนานแล้วแล้วผมก็มาตัดต่อให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะผมโอเค ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่าเนาะก็ไปชมคลิปกันเลย Please enjoy your clip now.
Kamen rider.
Are you ready?
Are you ready? Are you ready? Uncontrolled Switch Black Hazard. Yabe! Max Hazard on. Ready, go! Overflow. Yabe!
Form.